บุ๋ม ปนัดดาเผยข้อความพิ้งกี้ตรงจากเรือนจำย้ำชัดๆเรื่องนี้ไม่จริง หลังจากที่นางเอกสาวพิ้งกี้สาวิกาและคุณแม่พร้อมพวกรวม 19 คนถูกควบคุมตัวในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex3D ศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวและถูกส่งไปคุมขังในทัณฑสถานหญิงกลางตั้งแต่วันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยล่าสุดบุ๋ม ปนัดดาเผยในรายการตกมันบันเทิงหลังได้พูดคุยกับทนายความของพิ้งกี้ซึ่งเป็น1 ใน 10 คนที่อนุญาตให้เข้าเยี่ยมพิ้งกี้ได้โดยบุ๋ม ปนัดดากล่าวว่าสิ่งที่พิ้งกี้กังวลคือการนำเสนอข่าวที่บิดเบือนกรณีข่าวออกไปบางเรื่องเจ้าตัวยังไม่สามารถมาชี้แจงได้ด้วยตัวเองอยากขอวอนทุกคนอย่าฟังความข้างเดียวอย่าเพิ่งตัดสินเขาเห็นเอกสารอะไรบางอย่างอย่าเพิ่งตัดสินเพราะอยู่ในระหว่างพิจารณาคดีซึ่งต้องใช้ระยะเวลาอยากให้ทุกคนเสพข่าวอย่างมีสติเพราะตอนนี้ข่าวถูกบิดเบือนไปมากอยากให้รอกระบวนการยุติธรรมถ้าตัวเองทำผิดจริงก็ยินดีรับผิดบุ๋ม ปนัดดาได้พูดเสริมว่าส่วนตัวได้เห็นเอกสารที่ส่งฟ้องพิ้งกี้ไม่ใช่สิ่งที่คุณเห็นในสื่อคนละเรื่องเลยไม่ใช่เลยที่ดิฉันเห็นไม่ใช่ดังนั้นอย่าเพิ่งใจร้อนมีอะไรอีกที่เราไม่รู้และมีอีกรายชื่อใหม่กลุ่มที่ 3 กลุ่มที่ 4 กลุ่มที่ 5โดยสภาพจิตใจของพิ้งกี้ตอนนี้ยังเข้มแข็งดีที่บอกว่าพิ้งกี้ไม่ยอมตัดผมไม่ได้รับอภิสิทธิ์แต่อย่างใดแต่ได้รับความเมตตาจากแฟนคลับที่อยู่ในนั้นซึ่งจะมีกลุ่มมุสลิมช่วยดูแลเรื่องอาหารการกินเป็นกลุ่มที่แยกออกมาซึ่งในวันนี้ 1 กันยายนเข้าสู่เรือนจำแนกว่าจะไปอยู่ในเขตไหนแดนไหนจึงจะถูกตัดผมโดยคนที่ตัดผมให้ก็คือนักโทษที่ได้เรียนตัดผมนั่นเองไม่ได้มีคนอื่นเข้าไปได้
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ